นี่คือ ร่องรอยของน้ำป่านะครับ พัดจากบนเขาลงมา ก็เสียหายไป ประมาณ1งานนะครับออกตรงนี้เลย หมุนมาด้านนี้ นะฮะเสียหายไปประมาณ1งาน ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาติข้างบนยังมีอีกเยอะ ข้าวโพดนี้มันฝนยังตกอยู่นะครับยังเก็บไม่ได้มันจะเป็นเชื้อรา นะครับรอยแห้งแดดจัดๆก็ ค่อยมาเก็บเกี่ยวนะครับปล่อยไว้อย่างเงี้ย นะครับ แห้งๆแล้วค่อยมาเก็บเกี่ยว ผมจะขึ้นตรงไหนดีเนี่ย โอ้โห มันหญ้ารกนะครับไม่ได้มานาน ให้ชมวิวบรรยากาศบน มันจะมืดๆเลยครับฝนจะตก มาดู บ่อไม้บ่อน้ำของเราที่ บ่อปลา โอ้โห เป็นดงแล้วครับหญ้า โอ้โหหญ้าคา แต่ตัวนี้แก้ไขไม่ยาก นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเข้ามาดำเนินการ ในบ่อปลาก็เยอะอยู่นะดูโอ้โหนะ ปลาก็เยอะนะครับเยอะมาก ก็ปีนี้ก็โอเคน้ำจะไม่แห้งครับน้ำมีตลอดปีมันไปเจอตาน้ำพอดีขุดไปขุดไปเจอตาน้ำก็น้ำออกตลอดปีแล้วฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นลำห้วยซึ่งตรงนี้มันลึกกว่าลำห้วย น้ำจากลำห้วยก็ซึมผ่านเข้ามาประมาณ30 เมตร ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นก็เขาก็ทำนา ชาวบ้านก็ทำนาน้ำจากที่นา มันก็ไหลเข้าตรงนี้ เลยมีน้ำตลอดปี นะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศ ฝั่งนี้หน่อย นี่ นะฮะ มันจะมืดๆเดี๋ยวนะครับย้อนแสงหน่อย แบบนี้นะ ก็มันก็ ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับ มันแห้งแล้วล่ะยังไม่แห้งสำเร็จยังไม่แห้งสมบูรณ์ ยังไม่แห้ง 100% ก็เก็บเกี่ยวได้แต่ยังไม่เก็บเพราะว่ามันฝนยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเขามาจัดการ วันนี้ นำเสนอ เพียงแค่นี้ สวัสดี